ครับพบกับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอล รายการต่างๆนะครับ วันนี้ก็มีผลฟุตบอลโลกนะครับ
เริ่มจากคู่แรกนะครับ เป็น สิงโตคำรามนะครับ อังกฤษอดคว้าชัยหกนัดรวดนะครับ หลังจากได้ประตูนำจากแฮร์รี่เคนนะครับ ที่ส่องไกลเข้าไปนะครับ แต่โดนตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ จากซีมานสกี้นะครับโขกจ่อๆทำให้โปแลนด์เสมอ อังกฤษไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แบ่งกันไปคนละหนึ่งคะแนนนะครับ ไฮไลท์ของเกมนะครับ ครึ่งแรกเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ แต่เป็นช่วงท้ายเกมนะครับ หลังจาก กรรมการเป่าหมดเวลาครึ่งแรกนะครับ แม็กควาย กับกิ๊กนะครับ โดน โดนเหลืองทั้งคู่นะครับ มีเรื่องกันนะครับ อังกฤษออกนำ หนึ่งศูนย์นะครับ จากนาทีที่ห้า นาทีที่เจ็ดสิบสองนะครับ เป็นแฮร์รี่เคนนะครับ ยิงบอลระยะ ยี่สิบห้า หลานะครับ บอลพุ่งผ่าน หัวเบนาเล็กนะครับ ก่อนหนีมือเชดนี่เข้าไปนะครับ อังกฤษนำหนึ่งศูนย์นะครับ แปดสิบเอ็ดนะครับ พิกฟอร์ดเกือบทำเรื่องนะครับ เพราะว่า ไปเคาะบอล แล้วติดบล็อกของฟัน คอฟสกี้นะครับ ตัวสำรองที่เพิ่งลงมากระดอนจะเข้าประตูตัวเองนะครับ แต่พิกฟอร์ดกลับ ไป รับบอลไว้ได้ก่อนนะครับ ทำให้ยังไม่โดนตีเสมอนะครับ ว่าบาดเจ็บนะครับ โปแลนด์มันได้ประตูตีเสมอนะครับ จากเลวานดอฟสกี้นะครับ ไปเอาบอลในกรอบเขตโทษนะครับ หยอดไปที่เสาไกล ดาเมียนซี ซีมานสกี้นะครับ กระโดดโขกในกรอบระยะหกหลา เป็นประตูตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ กลุ่มไอนะครับ อาร์เมเนียชนะ ซานมาริโนห้าประตูต่อศูนย์แล้วก็ฮังการีชนะอันดอร่าสองประตูต่อหนึ่งนะครับ โปแลนด์เปิดบ้านเสมออังกฤษหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ อัลเบเนียแซงมาอยู่ที่สองนะครับ มีสิบสองคะแนนนะครับ อังกฤษนำเป็นจ่าฝูง ผลการแข่งขัน กลุ่ม บี นะครับกรีซ พลิกเอาชนะสวีเดนสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็สเปน บุกไปชนะโคโซโวศูนย์ประตูต่อสองนะครับ จาก ฟาโบเฟอร์นานและก็เฟอร์นานตอเรสนะครับ กลุ่ม บี นะครับ สเปนหกนัดมีสิบสามคะแนน สวีเดน ตกมาเป็นอันดับสองนะครับ มีสี่นัดมีเก้าคะแนนนะครับ ตามมาด้วยกรีซนะครับสี่นัด มีหกคะแนน ผล ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม ซี นะครับ อิตาลีเปิดบ้านเอาชนะลิทัวเนีย ห้าประตูต่อศูนย์นะครับ ทำสถิติไม่แพ้ใครเป็นสามสิบเจ็ดนัดนะครับ มอย เซ่คีนนะครับ ทำคนเดียวสองประตูนะครับ ในนาทีที่ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็นาทีที่ ยี่สิบเก้า นะครับ
อีกคู่หนึ่งนะครับ ไอร์แลนด์เหนือเปิดบ้านทำได้แค่เสมอสวิตเซอร์แลนด์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
สรุปตารางคะแนนกลุ่ม C นะครับ อิตาลี หก นัดมี สิบสี่ คะแนน ตามมาด้วยสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สี่ นัดมี แปด คะแนน แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือมี ห้า คะแนนจาก สี่ นัด ผลการแข่งขันกลุ่ม E นะครับ เบลารุสเปิดบ้านแพ้เบลเยียม ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ เดนิส ปราดนะครับทำประตูให้เบลเยียมนาทีที่ สามสิบสาม แล้วก็เวลส์เสมอเอสโตเนีย ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ สรุปคะแนนกลุ่ม E นะครับ เบลเยียม หก นัดมี สิบหก คะแนน สาธารณรัฐเช็ก ห้า นัดมี เจ็ด คะแนน แล้วก็เวลส์ สี่ นัดมี เจ็ด คะแนนนะครับ ผลกลุ่ม J นะครับ อัลเบเนียเสมอลิกเทนสไตน์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ไอซ์แลนด์แพ้เยอรมัน ศูนย์ประตูต่อสี่นะครับ เยอรมันได้ประตูจากกานาบี้ ลูนิเกอร์ ลีออยซาเน่ และก็ติโมแวร์เนอร์นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับ มาซิโดเนียเสมอโรมาเนีย ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ คะแนนกลุ่ม J นะครับ เยอรมัน หก นัดมี สิบห้า คะแนนนะครับ ตามมาด้วยอัลเบเนียนะครับ หก นัดมี สิบเอ็ด คะแนน แล้วก็โรมาเนีย หก นัดมี สิบ คะแนนนะครับ
อ่าส่วนผลการแข่งขันฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกนะครับโซนคอนคาเคฟนะครับ อ่ากำลังแข่งอยู่นะครับ แคนาดา นำเอลซัลวาดอร์หมดครึ่งแรกนะครับสองประตูต่อศูนย์แล้วก็ ปานามานะครับผ่านไปสัก สิบห้า นาทีนะครับเสมอเม็กซิโกอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยมาสรุปอีกทีนึงนะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของคลิปด้วยนะครับ เจ้าของช่องด้วยนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ